สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกของมื้อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนพฤษภาคมค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากแม่วันริมโขงนะคะพี่น้องค่ะแม่วันมีแนวทางของพระธุดงค์มาฝากนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะแนวทางของพระธุดงค์ฝั่งโขงค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
ค่ะแม่วัน อันใดก็แม่วัน
ฮอดมื้อ อัน อยากให้ลงของพระอาจารย์พระธุดงค์เพิ่นเบิ่งดู
โอ้เพิ่นมาแต่ไสพระธุดงค์แม่วัน
เพิ่นมาแตอุบลมื้อ วานนี่เพิ่นเดินมาแตอุบลนั่น
โอ้ค่ะ
มาฮอดหน้าบ้านแม่แหละมาฮอดหน้าบ้านแม่เพิ่นก็เลยให้แม่นั่นถวายน้ำพร้อม เพิ่นมานำกันน่ะเก้าองค์เทิงพระน้อยพระใหญ่เนาะ
ค่ะ
เดินมาเป็นหมู่มาเพิ่นก็เลยให้แม่ถวายน้ำแม่ก็เลยถวายน้ำเพิ่นเพิ่นก็เลยบอกหวย
ค่ะ
เพิ่นว่ามันเคยมันเคยออกอยู่เพิ่นว่าจะให้โชคเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็เลยมายืนอยู่ตรง
ค่ะ
เจ้าที่แม่นั่นล่ะ
ค่ะ
มายืนเรียงกันอยู่หม้องเจ้าที่แม่ ก็หึงเติบเนาะแม่ถวายน้ำแล้วเพิ่นก็เลยเว้าให้ฟังว่า เจ้าที่ ของโยมน่ะ ดีนะเพิ่นน่ะว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ
แม่น่ะว่าเออก็พอได้กินได้อยากนำเพิ่นอยู่หลวงปู่ก็เลยว่าเลาก็ คนประมาณ เจ็ดสิบนี่แหละผู้ใหญ่น่ะผู้น้อยน่ะก็สิมีพวกวัยรุ่นพวกหยังแหน่จั่งซี้นะ
แต่ว่าองค์ที่บอกองค์ที่บอกนี่องค์ที่สิบอกเลขแม่วันนี่เจ็ดสิบติแม่วัน
มานำเพิ่นน่ะ เออเลาก็สิประมาณประมาณหกสิบหกสิบกว่าถึงเจ็ดสิบนี่ล่ะเลาก็ก็เฒ่าเติบอยู่แต่ว่าเลาก็แข็งแรงอยู่
ค่ะ ค่ะ
ก็ลูกน้องอันลูกศิษย์ลูกหาก็สิพวกประมาณสามสิบสี่สิบขึ้นไปนี่นะกับเณรน้อยสององค์
อืม ค่ะ
ไล่เบิ่งนับเบิ่งนั่นเก้านะมานำกันนะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่ายืนเบิ่งในหน้าเจ้าที่แม่เพิ่นว่าเจ้าที่บ้านโยมนี่ ดีนะเพิ่นก็เลยว่าซี้นะ
ค่ะ
แม่ก็เลยว่าเออพอได้กินได้อยากนำเพิ่นอยู่หลวงปู่ก็เลยว่าจั่งซี้แหละ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าอั่น เคยซื้อ หวยไหมเคยได้โชคไหมเพิ่นว่าเคยได้อยู่แม่ก็เลยตอบเพิ่นว่าก็เอาในเจ้าที่ลูกนี่ละก็เลยว่านะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่า ลองดูนะเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นก็เลยบอกให้สองคู่
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าสี่หนึ่งหนึ่งเพิ่นว่า
ค่ะ
มันนี่ก็ กับสี่หนึ่งสองแล้วว่ะคือ
อืมสี่หนึ่งหนึ่งกับสี่หนึ่งสองค่ะ
เออสี่หนึ่งหนึ่งกับสี่หนึ่งสอง อันแม่ก็เลยถามเพิ่นว่า หลวงปู่ อันใดมาแต่ไสอันนั่งสมาธิบ่หรือว่าแนวใดก็เลยถามเลา เพิ่นก็เลยยิ้มเพิ่นก็เลยบ่ตอบแม่นะ
อืมค่ะ
เออเลยยิ้มเลยหยังแหละเพิ่นก็เลยว่าลองดูนะถ้าถูกถ้ามันเข้าแล้วโทรหาปู่นะเราว่าเราก็เลยเอาเบอร์โทรเราไว้ให้แม่
โอ้ค่ะแม่วัน
อืมแม่ก็เลยถามเพิ่นว่าอัน หลวงปู่เคยให้อยู่บ่ เพิ่นว่าเคยอยู่เพิ่นว่างวดก่อนน่ะเขาถืออยู่อยู่ที่ชานุมานเพิ่นว่า
โอ้
เพิ่นเพิ่นมาแถวชานุมานเพิ่นก็เลยบอกเขาเพิ่นบอกนั่นนะ
ค่ะ
แม่ก็เลยว่าอยากให้เจ้าลงเบิ่งของเราเบิ่งดูค่ะมันเข้าจังโทรหาลาวสินะ
ได้ค่ะแม่วันค่ะ
อืมบัดนี้บัดเพิ่นสิไปเพิ่นก็เลยบอกว่า ถ้าเข้างวดนี้น่ะ เดี๋ยวโทรหา เดี๋ยวจะ ตามมาดูอีกเพิ่นก็เลยว่า
ค่ะ
เอาแม่ก็เลยว่าจะตามมาดูอยู่พี่บ่หรือว่าสิให้โยมลูกไปหาก็เลยว่าไม่จะมาหาเจ้าที่นี่แหละเราละว่านะ
โอ้สิมาหาเจ้าที่ถ้าถือเพิ่นสิมาหาเจ้าที่
อืม เออเราเรากลายมาเราเห็น พวงมาลัยอีหยังแม่ที่แม่ไหว้เราแล้วมายืนจึ้งอยู่นะ
ค่ะ
ยืนจึ้งอยู่ว่าเนี่ยเราว่าเจ้าที่ ดีนะเราเราตอบคำนี้นะ
อืม ค่ะ
เออก็ได้ลงเบิ่งของเพิ่นเบิ่งดูเทื่อมันเข้าของเพิ่นเนาะ
ค่ะแม่วัน
มันก็บ่แน่ได้มันมีเลขหลายรางวัลเข้าหน้าเข้าหลังของเราก็เป็นได้
แม่นอยู่ดอกค่ะแม่วัน
เออ ก็งามอยู่ได้เลขเราเนาะ
ค่ะแม่วันค่ะ
เพิ่นก็บ่ว่าสัตว์หยังบ่ว่าหยังดอกมีแต่เราบอกถามว่าเรานั่งสมาธิเอาบ่ได้เราก็บ่ตอบนะ
อืมค่ะ
อันเพิ่นบอกแม่แล้วเพิ่นก็เลยพากันไปแม่ก็เลยถามเพิ่น หลวงปู่สิเดินไปไส เราว่าจะไปถึงหนองคายโน่นแหละเราว่า
อืมค่ะ
เพิ่นมาเพิ่นมาว่านนี่ไปมาว่านนี่ก็จะเดินไปเรื่อยๆจะไปถึงหนองคายโน่นแหละเราว่า
ค่ะ
สิไปเส้นแถวริมโขงนี่แหละเราจะมาสายถานี่
อืมค่ะแม่วัน
ไปเลยว่าลงเบิ่งของเพิ่นส่ำนี้ล่ะ
ได้ค่ะแม่วันค่ะ
เออจ้าจ้าแต่ของพวกปู่เฮานั่นนิ่งอยู่เพิ่นบ่ว่าใดๆก็คือตัวเก่านั่นล่ะ
ได้ค่ะแม่วันค่ะ
จ้าจ้าจ้า
จ้าเอาขอบคุณแม่วันหลายๆอ่าสี่หนึ่งหนึ่งกับสี่หนึ่งสองนะคะ
จ้าก็ตัดเลขเอาแล้วก็สิบเอ็ด สิบสองเท่านั้นเด้อเลขเนาะสี่หนึ่ง
จ้า
ถ้าแม่นเฮาตัดเล่นมันก็มีส่ำนั้นแหละ
ค่ะแม่วัน
แต่ว่าแม่สิเสี่ยงเบิ่งอยู่มื้อแลงนี่เขียนเสี่ยงเบิ่งอยู่มันสิเบิ้นอยู่บ่ <laughs> มันสิมันสิได้ของเป็นคู่อยู่บ่
อืมค่ะ
ก็บ่แน่เด้มื้ออื่นมันเป็นลาวหามันออกลาวก็โอ้ลาวมันก็ออกไปเด้เนาะมื้อก่อนนี่สิบเอ็ดเนาะ
ค่ะ
ข้อยก็บ่ได้ซื้อนั่นเพิ่นเอาให้แต่มื้อวานนี่เด้แม่บ่ได้ซื้อเลขลาว
ค่ะแม่วัน
เออมันก็ออกสิบเอ็ด หกโตของเราอยู่ได้เด้ <laughs>
ค่ะ
ลาวหาว่าเป็นเลขไทยนะก็แม่สิบ่สนใจ
อืมจ้ะแม่วัน
ลาวผัดมื้อเฮาลงผัดบ่ออกมื้อบ่ลงผัดออกเอ้าขี้ถี่บ่นี่ซั่นดอก
<laughs>
แม่ก็เลยบ่เอาบ่หยัง <laughs>
อืมแม่นอยู่ดอกแม่วัน
เออมันก็มอเลขไทยแล้วบัดนี้
แม่นค่ะแม่น
จ้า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 
จ้ะโอเคค่ะแม่วันค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางอ่าจากพระธุดงค์ฝั่งโขงนะคะพี่น้องคะที่แม่วันเรานำมาฝากมาเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะเอาแนวทางมันนี่ของพระธุดงค์นะคะเพิ่นได้เพิ่นให้มาสี่หนึ่งหนึ่งแล้วก็สี่หนึ่งสองเด้อพี่น้องเด้อสี่หนึ่งหนึ่งกับสี่หนึ่งสองนะคะพี่น้องคะอ่าอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางที่แม่วันริมโขงเล่านำมาเว้าสู่ฟังนะคะแนวทางของพระธุดงค์ฝั่งโขงนะคะพี่น้องคะแม่วันว่าเพิ่นสิธุดงค์ไปถึงพุ่นหนองคายว่าซั่นพ่อพี่น้องอ่านำไปพิจารณาเบิ่งนะคะสี่หนึ่งหนึ่งกับสี่หนึ่งสองมื้อนี้นะคะพี่น้องคะสี่หนึ่งหนึ่งแล้วก็สี่หนึ่งสองนะคะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะขอขอบคุญขอบคุณไปพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากแม่วันริมโขงค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็จะได้ขอตัวลาไปพี่น้องมาเท่าสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พอกันไหมกับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ